ว่าอันนี้ความได้เปรียบเนี่ยมันมีหลายลักษณะด้วยกันนะเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องความคิดพวก competitive advantage เขาเก่ง โอเคไหมครับเขาอยากจะบอกว่าลักษณะของความเก่งมันคืออะไร โอเคไหม ยากไหมฮะ ไม่ ถ้ายากจะถามว่าไอ้ความเก่งของคุณเนี่ย คุณเก่งยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งคุณเก่งแบบเดียวหรือเก่งหลายอย่าง
แบบเดียว
ข้อสองคุณเก่งหรือครอบครัวคุณเก่ง ใช่ไหม เอ่อ อันที่สามนะครับเอ่อคุณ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 เก่งในลักษณะที่มันเป็น discrete หรือคุณเก่งที่เป็น compound นะความเก่งของคุณเนี่ยเป็นความเก่งที่เห็นได้หรือเป็นความเก่งที่จับต้องได้หรือไม่จับหรือจับต้องไม่ได้ความเก่งคุณส่งผลโดยตรงหรือส่งส่งผลทางอ้อมนะคุณเก่งชั่วชั่วระยะเวลา นะฮะชั่วหนึ่งนะครับหรือคุณคุณเก่งอย่างถาวร เห็นไหมอะไรที่ทำให้คุณเก่งอันนี้ก็เป็น เป็นเป็นเป็นการที่เขาจำจำแนกลักษณะของความเก่ง โอเคนะครับ คือคือเพียงแต่พูดว่าพอเตอร์เนี่ยพูดแค่ cost กับ differentiation เท่านั้นเองแต่จีนเนี่ยมันคิดลึกซึ้งกว่า เอาละครับ อะไรที่ทำให้เราเก่ง นะอะไรที่ทำให้เราเก่ง ทฤษฎีที่หนึ่ง เราเก่งเพราะ เรามีทรัพยากรที่หายากก่อนคนอื่น อันนี้เราก็ resource value เรามีทรัพยากรที่หายากมากกว่าคนนะครับ เรามีทรัพยากรที่หายากก่อนคนอื่น อันนี้เรียกเรียกเรียกว่า นะครับมีทรัพยากรเฉยๆไม่มีประโยชน์หนึ่งต้องหายากหายากคือเรามีคนอื่นไม่มี ข้อที่สองก็คือว่าก่อนคนอื่น เห็นไหมก่อนคนอื่นหมายความว่านะครับ เมื่อคนอื่นเขาจะทำแล้วเขาไม่สามารถจะทำตามได้ทันที นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ย เราเรียกกันว่าความเก่งซึ่งเกิดขึ้นจาก จากภายในตัวบริษัทเอง อันที่สอง ผมไม่เก่งหรอกนะ ผมไม่เก่งหรอกนะน้องผมเก่งพี่สาวผมเก่งเพื่อนผมก็เก่ง ผมเก่งเพราะผมมีความสัมพันธ์กับคนเก่งๆแล้วผมสามารถใช้ความสัมพันธ์เก่งๆนั้นมาทำงานได้อันนี้เรียกกันว่า interfirm cooperation ผมมี connection ดี ผมมีเครือข่ายดี ผมมีพันธมิตรดี คอนเซ็ปต์นี้เรียกกันว่า relational approach ความเก่งจากสายสัมพันธ์ เมื่อกี้นี่เก่งด้วยตัวเองอันนี้เก่งด้วยสายสัมพันธ์ อันที่สามนะครับทฤษฎีของพอร์เตอร์ นะทฤษฎีของพอร์เตอร์นะต่อไปเดี๋ยวคุณจะเรื่องนี้นะครับทฤษฎีพอร์เตอร์ก็คือว่าผมเก่งเพราะ ผมเลือก โอกาสเก่งกว่าคนอื่น อะไรที่ไม่ดีผมไม่ทำ ผมเก่งเพราะผมเลือกโอกาสดีกว่าคนอื่นครับเห็นไหมเราเพราะนั้นทฤษฎีของพอร์เตอร์ก็คือสอนให้เรารู้จักวิเคราะห์อุตสาหกรรม ว่าอุตสาหกรรมอะไรเป็นอุตสาหกรรมที่ดี นะเพราะเราเก่งเพราะเราเห็นเราเห็นโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเขา อ่าเก่งนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยส่งผล ให้เกิด ความสามารถในการแข่งขันความความได้เปรียบนะและความได้เปรียบนั้นนำไปสู่ ไปไปไปสู่อัตรากำไรของตัวองค์กร เราพูดเราเราพูดนี้เพื่ออะไรครับเราเราพูดนี้เพราะว่า นะครับเศรษฐศาสตร์ชอบพูดว่าลดต้นทุน เศรษฐศาสตร์ชอบพูดว่า ลดต้นทุนใช่ไหมเศรษฐศาสตร์ต้องพูดว่านะครับต้องการสร้างคุณภาพนะ พอพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเองเราก็ต้องพยายามถามว่าไอ้การลดต้นทุนและสร้างสร้างคุณภาพเพื่อนำไปสู่ความได้เปรียบที่ถาวร และอะไรที่เป็นลักษณะของความได้เปรียบที่ถาวรและความได้เปรียบถาวรเกิดขึ้นจากอะไรนะใช่ไหมครับ เอาละ พอพอเสร็จแล้วปั๊บเราเราเราถามว่าอะไรล่ะเป็นสาเหตุของความได้เปรียบ เขาบอกว่าหนึ่งเป็นไปตามที่เราเรียนนะครับ economy of scale เราหนีไม่พ้นตัวเลยนะจากเศรษฐศาสตร์ใช่ไหม นะครับก็คือ ลด marginal cost ลง นะ นะครับหาทางลด marginal cost ลง สินค้าอะไรที่ไม่มี marginal cost สินค้าอะไรที่ไม่มีต้นทุนหน่วยสุดท้าย สินค้าอะไรไม่มีต้นทุนหน่วยหน่วยหน่วยถัดไป คุณคุณคุณนึกภาพไหมครับเอ๊ะผมจะทำธุรกิจอะไรดี ที่ไม่มีต้นทุนหน่วยถัดไป
บริการ
หรือต้นทุนตัวหน่วยถัดไปน้อย โอ้บริการนี่นะหน่วยถัดไปก็ต้องใช้คนนะ
ข้อมูลข่าวสาร
อะไรนะฮะ
ข้อมูลข่าวสาร
อ่าข้อมูลข่าวสารเพลง
เพลงข้อมูลข่าวสาร
เพลงใช่ไหม คือคือขายขายเพลงที่ที่แสนหนึ่งเนี่ย
กับแสนสองก็
มันเพียงแต่แค่ก๊อปปี้แผ่นใช่ไหมเท่านั้นเองใช่ไหมใช่ไหม อะไรครับซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
ใช่ไหมซอฟต์แวร์ใช่ไหมใช่ไหมครับไอ้ต้นทุนไอ้ทุนตอนแรกๆเนี่ยเยอะแต่พอต้นทุนหน่วยสุดท้ายนี่ไม่มีละเกือบจะหมดเลยคุณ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 เห็นประเด็นนี้ไหม พอพอประเด็นนี้ปั๊บเองเนี่ยครับ เพราะนั้นเองนะครับมันมี concept ของความประหยัดจากสเกลอย่างก็คือธุรกิจอะไรที่ต้นทุนหน่วยถัดไป น้อยมาก โอเคครับ เอาละ ความได้เปรียบขึ้นอยู่กับอะไรครับมีความหายากนี่คือความหายาก หายากคือเทคโนโลยีเฉพาะ สิทธิบัตร ทางเทคโนโลยีเห็นไหม ต้นทุนมูลค่าหายาก ความได้เปรียบเกิดขึ้นจากอะไรครับ เกิดขึ้นจากความสามารถในการในการเข้าเข้าถึงลูกค้า เห็นไหมความสามารถในการเข้าถึงลูกค้านะฮะ เข้าถึงลูกค้านี่ครับเกิดขึ้นอะไรครับเข้าใจลูกค้า นะครับต้นต้นทุนเกี่ยวกับการค้นหาลูกค้า นะครับ ต้นทุนเกี่ยวกับการเปลี่ยน ไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนใจจากเราไป ก็เลยเรียกว่า switching cost คุณทำไงครับคุณทำยังไงไม่ให้แฟนคุณเปลี่ยนใจจากคุณไป คุณจะทำยังไงไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนจากคุณไป ทำไมลูกค้าถึงเปลี่ยนทำไมลูกค้าถึงไม่เปลี่ยน
เขามีคุณค่าเหนือกว่า
คุณ โอเคครับ เพราะถ้าทำไมทำไมผมถึงบอกเรื่องนี้เพราะว่าศัพท์สมัยใหม่เนี่ยเราชอบใช้คำว่า switching cost ตรงตรงกันข้ามกับ switching cost เราเรียกว่า lock in ล็อกล็อกลูกค้าไว้ lock in
ล็อก
ล็อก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 ประตู lock in lock in ยังไงฮะ ทำการ lock in ยังไงครับ คุณ lock in ลูกค้าด้วยอะไร
ด้วยคุณภาพ
ทำไมคุณคุณคุณไม่ซื้อที่อื่นตอนนี้คุณก็จะไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ด้วยความพึงพอใจ สร้างความพึงพอใจให้สูงสุด
ใช่ไหม
ตึงไว้
แต่อยากให้ตอบอะไรที่มันเป็นเป็น abstract เป็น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 อะไรที่มันคือไม่ชอบเลยครับ
มีคุณค่าอยู่ตลอดเวลา ให้เขาต้องการเรา
ตอบอะไรก็บอกว่าอยากทำกำไรสูงสุดอยากสร้างความพอใจสูงสุดมันดูลอยๆยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ดูเป็น เอ็ม บี เอ เราเลยนะ เอ็ม บี เอ เราทำอะไรมันจับต้องได้ใช่ไหมอ่า จะ lock in ลูกค้าเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นต้องทำอะไรปูนซีเมนต์จะล็อกล็อกล็อก lock in ลูกค้าของเขาปูนซีเมนต์ต้องทำยังไง Apple จะ lock in ลูกค้าเขา Apple ต้องทำยังไง
สร้าง
ทำยังไง ธุรกิจจะ lock in เนี่ยทำยังไง ธุรกิจจะ lock in เนี่ยจะทำยังไง
พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อะไรนะ
พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
มีกิจกรรม
ให้
สร้างอะไรนะ
สร้าง
ทำให้เขา ทำให้เขามีต้นทุน
มา
เมื่อเขาเปลี่ยนไปใช้คนอื่น สร้างต้นทุนให้เขา
สร้างต้นทุน
นะเมื่อเขาเปลี่ยนไปใช้คนอื่น ถ้า ถ้าเธอนะไม่เอาฉันนะเธอรู้ไหมต้นทุนเธอจะแพงขึ้นเยอะ ไอ้ความสะดวกสบายเธอจะไม่มีอีกแล้วนะ ใช่ไหมใช่ไหมเพราะนั้นเองนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยโดยทั่วไปเราเรา lock in วิธีการ lock in เนี่ยนะก็คือว่าสร้างต้นทุนให้กับลูกค้าเมื่อลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้รายอื่น
เซเว่นสร้างยังไง
ยกตัวอย่างเช่นคุณคุณเห็นกล่อง U U U F อะไรไหมฮะ U F ไอ้ไอ้กล่องกล่องนมไหม คุณคุณรู้จักบริษัทที่ผลิตกล่องนมไหมฮะบริษัทที่ผลิตกล่องอะไร U อะไรนะ ยู เอช ที อะครับ ยู เอช ที นี่คุณรู้ไหมครับบริษัทที่ผลิตกล่องนมเนี่ยเขาเอาเครื่องจักรมาให้ใช้ฟรีเลยนะ แต่เขามีเงื่อนไขว่าคุณต้องซื้อกระดาษจากเขา แล้วแล้วถ้าใช้กระดาษจากคนอื่นแล้วเนี่ยผลมันก็คือว่า
ไปซื้อเครื่องจักรเอง
มันมันมันทำไม่ได้อะในที่สุดก็นมมันบูดอะ แล้วมันมันมันจับได้ไม่ดีนะโอเคครับเราบอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช้ Data Pack Data Pack ใช่ไหมผมไม่ใช้ Data Pack ละ ต้นทุนคืออะไรครับต้องซื้อเครื่องจักรใหม่ ผม lock in แฟนผมได้เลย lock in lock in แฟนพอ lock in ผมยังไงนะ ถ้าเธอเปลี่ยนใจจากฉันนะเธอไปซื้อบ้านใหม่ เงินทั้งหมดที่ฉันเก็บเธอไว้แล้วนะ lock in เฮ้ยถ้าถ้าไปมีแฟนใหม่เราต้องซื้อบ้านใหม่อีกแล้วโอ้ไม่ไหว มันมีต้นทุนเกิดขึ้นมันมี switching cost เกิดขึ้นโอเคครับเพราะนั้นเรา lock in ด้วยการสร้างต้นทุนให้กับลูกค้าเมื่อลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้คนอื่น โอเคครับอันนี้คือวิธีทั่วไปที่ธุรกิจสร้าง lock lock โอเคนะครับ พูดง่ายนะครับไม่ยอมให้ใช้ร่วมกัน ไม่ยอมให้ใช้ร่วมกัน ไม่ยอมให้ใช้ร่วมกัน ถ้าคุณจะใช้ นะถ้าคุณไม่ใช้ คือไม่ยอมให้ใช้ร่วมกันร่วมกันนะนะฮะเพราะนั้นอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่สำคัญเรียกว่า switching cost โอเคนะครับ เอ่ออันนี้เป็นที่มาของ competitive advantage เอ่อตอนแรกเนี่ยผมผมจะ run เคสนี้ Capital One ใช่ไหมแค่ Capital One นี้ฮะ คือคือจริงๆแล้วครับคำว่า Capital Capital One มาจากอะไร เอ่อมาจากว่า ผมผมต้องการสร้างความได้เปรียบผมก็ต้องสร้างความสามารถ ใช่ไหม ความความสามารถผมเรียกว่า capability ความสามารถผมมาจากอะไรผมมาจากความรู้ มาจากทรัพยากร มาจากโครงวิธีการบริหาร นะครับมาจาก การที่ผมมี อะไรนะครับมี มีมีมีโครงสร้างนะมี มีตัวตัวอาคารมีตัวเครื่องจักรมีทุนที่เป็น infrastructure ใช่ไหมครับผมเอานี้มารวมกันเนี่ยก่อให้เกิดความสามารถ พอความสามารถผมเนี่ยครับก่อให้เกิดผลการดำเนินงาน ผลผลการดำเนินงานผมก่อให้เกิดกำไร เราจะยกเคสเคสแรกที่เคสที่เรียกว่า Capital One นะที่ที่เจอต้องบอกว่าเนี่ยอันนี้คือเคสของ Capital One อันนี้ Capital One เคสแรก Capital One เอ่อเคสของ Capital One เนี่ย ตอนนี้แล้วมันมันเป็นเคสของ Harvard นะ ตำนานเนี่ยบางทีเคสของ Harvard ที่ผมแอบ search แล้วก็เจอโอ้หาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เจอแต่เคสเคสหนึ่งของปากกาบิก เจอแต่ปากกาบิกเท่านั้นเองนะครับก็ความจริงก็ก็เลยขอให้เล่า Capital One เป็นอย่างนี้ฮะ Capital One เป็นบริษัทเครดิต บริษัทเครดิต โอเคครับ คือบริษัทบัตรเครดิต คำถามผมก็คือ อะไรเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันของบริษัทบัตรเครดิต
วงเงินดอกเบี้ย
อะไรเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันบัตรเครดิต โอ้ยตอบยังไม่ได้หรอกถามอย่างนี้ถามเร็วไป ตอนแรกต้องถามก่อนว่าบริษัทเครดิตทำธุรกิจอย่างไร
ให้ใช้ก่อนเงินไม่ใช้ล่วงหน้า
ไหมครับแต่แต่วิธีถ้าผมจะเริ่มทำนะครับบริษัทเครดิตผมต้องเริ่มทำยังไงผมต้องมีอะไรบ้าง
เงิน
หนึ่งเงินทุนสอง
เครือข่าย
Relationship กับ partner ที่จะไปกู้ที่จะไปทำด้วย
โอเคครับ
ว่าจะมีบริษัทไอ้เครือไหนบ้าง
อันที่สาม ต้องมีอะไรอีก
ความน่าเชื่อถือ
ถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะถ้าผมตอบตอบตอบในเชิงนักบริหารนะครับว่าหนึ่งผมต้องมีลูกค้าก่อน ข้อที่สองผมต้องมีวิธีวิธีให้บริการลูกค้า ข้อที่สามผมต้องมีวิธีเก็บเงินจากลูกค้า เห็นไหมหนึ่งผมต้องมีลูกค้า นะ ผมต้องมีวิธีการให้บริการลูกค้า ผมจะบริการลูกค้าด้วยอะไรฮะ เอาบัตรเครดิตให้เขาใช้ พอบัตรเครดิตให้ใช้แล้วเขาให้ทำไงฮะเขาจะเอาบัตรเครดิตไปใช้ที่ไหนบ้าง ใช้อะไรบ้างครับ ใช้เบิกเงินได้ไหม
สดรูดซื้อของ
ใช้ซื้อของได้ไหม
เติมน้ำมัน
ใช้เติมน้ำมันได้ไหมโอเคครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้บัตรเครดิตผมได้เนี่ยเขาต้องไปใช้บัตรเครดิตเขาก็ร้านต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
เครื่องเครื่องรูดการ์ด
เครื่องรูดการ์ด แล้วร้านต้องมีสัญญากับผม เอานะเอาละครับแล้วผมจะเก็บตังค์ยังไง ถ้าสมมุติว่าเขาเบิกเงินสดไปใช้ ถามว่าควรจะคิดเขาเดือนละเท่าไหร่ดี สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ปีหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตรากำอัตรากำไรตอนนี้เท่าไหร่ครับ สามเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่งนะโอเคนะครับข้อที่สองถ้าถ้าร้านค้าเนี่ยจะมาใช้บัตรเครดิตผม ผมจะเช็คผมจะชาร์จจากจากร้านค้าเท่าไหร่ต่อครั้ง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดีไหม นะคือเขาเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดสี่ เพราะนั้นรายได้ผมได้มาจากหนึ่งเมื่อลูกค้าเบิกเงินสดเมื่อลูกค้ากู้เงินกับผมพูดง่ายๆก็คือ เราอยากอยากเราอยากทำธุรกิจครับให้ยืมเงิน ให้ยืมเงินถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งคือให้ลูกค้ายืมเงินสอง นะครับเมื่อลูกค้าซื้อของนะครับ บริษัทที่รับบัตรเครดิตเราต้องจ่ายเงินให้เรา โอเคนะครับเราเราเรามีอะไรครับ เอาละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมต้องมีอะไรบ้างฮะ ผมต้องมีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์
ต้องมีอะไรบ้างครับ
รีสอร์ท
วิธีการ
Infrastructure ที่สำคัญของผมคืออะไร ระบบคอมพิวเตอร์ Database Structure ผมต้องมีอะไร ระบบการบริหารจัดการ เห็นไหม Resource ผมต้องมีอะไร ต้องมีเซลล์ ที่มีความสามารถ ในการไปคุยกับร้านค้าและไปคุยกับลูกค้า ครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับผมต้องมี knowledge อะไรครับ วิธีการบริหารจัดการเงินเงิน ผมจะทำ cap คือผมจะ cash management ยังไง ผมจะทำ capital management ยังไง ที่จะหาเงินมามามาให้ลูกค้ากู้แล้วก็ส่งเงินไปให้กับคือหาเงินมาให้ลูกค้ากู้แล้วก็เก็บเงินจากลูกค้าโดยไม่มี ไม่ไม่ไม่มีหนี้เสียยังไง อะไรคือ capability ของผม